ตีม ลุง
Santa Claus is coming
ซันต้าคอส is real เฮ้ยซานตาคลอสมีจริงไอ้ซีรู้ปะ เนี่ยอยากพูดมานานแล้วซานตาคลอสเนี่ยมีจริงนะเว้ย ไม่ไม่ได้โกหก มันคือเรื่องจริง
จริงแม่ไงยก
เฮ้ยซานตาคลอสมีจริงรู้ไหม แบบ แค่เราเขาบอกว่าอะไรตำนานก็คือแบบเราเอาอะไรนะคุกกี้กับนมแล้วก็เอาถุงเท้าไปแขวนไว้ที่หน้าเตาอ่ะ เออของซานต้าเขาจะให้ของขวัญมาเว้ย เนี่ยมันคือเรื่องจริงเว้ย What the fuck อ๋อเรามีตัวตึงอยู่
ไม่เราเรา ไม่ได้ละมันโคตรเบียวเลยยังไง
เรื่อยๆๆ
เออเออ
ไม่มีอะไร
อุ้ย
<laughs>
แต่ว่าน่า
ไอ้เหี้ยหลุดไลท์อะเสียงเหี้ยเนี่ย โอ้โหโอ้
โอ้ย
โอ้ โอ้ยมันเอากูมันเอากูเพื่อนเพื่อน help me please help me
ลุงหนึ่งลุงหนึ่งลุงหนึ่ง
ไปฮะ ไปฮะ
โอ้ ซีซีพอก่อนพอก่อน
โอ้โหลิ้นอีกแล้วออกแต่ลิ้นเย็ดแม่
โอ้ยเหี้ยของใครวะไอ้สัสหนักกว่าเดิมอีก ไอ้ยิงไม่โดนเลยไอ้เสียงใหม่พวกนี้ ตั้งสติไม่ทันเลยเมื่อกี้ เพื่อนยิง
ฮะ
แปลกว่ามันไม่มันไม่ขึ้นตรงนี้ตั้งแต่แรกไอ้พวกนั้นอะ โอ้ยเฮ้ยฮาริสฮาริสเพื่อน เอ็นดูกูหน่อย กำลังตึงเลยเฮีย อยู่ในเทคอะไปอัดอะไปอัด
เล่นด้วยดิเดี๋ยวไปเล่นด้วยไปเปิดคอมเล่นด้วยแต่เสียงดังไม่ได้ว่ะไม่
กูเข้าไปดูไม่อย่างนี้
เฮียนั่งไหลอยู่ตูมตูมโอ้ยเฮียดูหมดไอ้สัส
ไอ้เหี้ยเกมน้ำลายยืด
ไอ้เฮียเอาจริงดิ
ไอ้เหี้ยไปมาปะเนี่ย
ดูอยู่
ผมผมดูอยู่แล้วก็ report ไปแล้ว
เดี๋ยวมึงดูเลย อ่ะ
อ๋อวันวันวันนี้เซตสิบเอ็ดมีว่ะ
ไหนวะ
เห็นปะทำไมมันมีเก๊กอะเซตสิบเอ็ดอะไร
มาถ้างั้นกูขอไปพักวันก่อนวันนี้ เดี๋ยวกูมานั่งติวต่อเอามา
โอ้แต่มันปิดหูอยู่อะ
เออภูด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 ูไลฟ์ แล้วดูโมเดลกูดิ
ไปเล่นพวกแม่งเลยดีวะ
สิบสามในสี่เก้าก็มีหัวใจนะครับห้าสองก็มีหัวใจนะห้าหกก็มีหัวใจนะ
เอ้ยไปไปไปเข้าไปเข้าไปกูจะเอาดิสหลักเนี่ย
ไอ้เหี้ยโอ๊กไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ไม่ทำอะไรอะทำอะไรอะทำอะไร
นี่
เออ
กูกดไลค์เลย
ละครนี้ดีวะ
เดี๋ยวดูดิเดี๋ยวดูดิทำอะไร
ไลค์นะขอขอไลค์นะ
คือไม่ต้องใช้แบบให้ได้ยินเสียงเขาด้วยนะ
สวัสดีครับผมภูภูทูเบอร์ วันนี้ผมก็จะมาเล่น เกมที่ชื่อว่าไอ้เป็ดเอาบอลไหนก็เฮียแล้ว
ของกูเติมเฮียด้วย
เออ
รู้สึก
ไอเฮียรู้ไอเฮียช็อต
แม่
ต้องแบบนี้
โอ้ย
โอ้ย
กูโดนสตันอีกแล้ว
โอ้ยเหี้ย
มาไอ้ยง
เอ้ยช็อตไอเฮียช็อตบอกพ่อไอเฮียไม่ใช่ละกูนี่นี่เรียกด่ากูแค่เรียกเปล่าเรียกทีร็อกอ่ะ
ไอ้เหี้ยอะไร ควาย
อู้เฮ้ยเฮ้ย ลูกสวยเออเฮ้ยกูใช่